สวัสดีค่ะ พับกบพบกับหอพักอุตรดิตถ์กับลาเต้ มีหอพักดีๆมาแนะนำกันอีกแล้วค่ะ มีหลากหลายสไตล์ให้ท่านได้เลือกสรร อยากอยู่แถวไหนไปตามกันค่ะ ช้าอยู่ใยไปทำความรู้จักกับหอพักกันเลยดีกว่า ไปกันเลย หอพักสุชานนท์อยู่ห่างจากสถานีรถไฟศรีละอาดไปเพียง แปดร้อย เมตร ห้องกว้างมากค่ะทุกคน เฟอร์นิเจอร์ครบ ระเบียงหลังห้องมีเหล็กดัด กันขโมยหรือของหล่น อยู่ได้สบายใจมากๆค่ะ ภายในห้องมีฟรี Wi-Fi มีทีวีแบบ Android จะต่อเน็ตดู YouTube ฟังเพลง คือเลิศละชอบมาก คอละครคอหนังพลาดไม่ได้เลยนะคะ และยังมีเตียง ตู้เย็น โต๊ะเขียนหนังสือ ตู้เสื้อผ้า แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น รวมไปถึงที่จอดรถยนต์ และเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญก็มีจ้า เห็นครบแบบนี้ราคาห้องเพียงเดือนละ สามพัน บาทเท่านั้น หอพักหญิงจันจิรา อยู่เกาะกลางใกล้ประตูข้างมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เพียง สองร้อย เมตร เป็นหอพักชั้นเดียว บรรยากาศดี ห้องนี้จะกว้างไปไหน เฟอร์นิเจอร์ครบครัน ถ้าคุณอยากอยู่หลายๆคน ที่นี่ก็มีห้องแบบห้องแฝด สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำด้วยนะ ราคามีหลากหลายแบบตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย บาทจนถึง สามพัน บาท ไม่ต้องห่วงเรื่องของกินของใช้ เสื้อผ้าร้านอาหารร้านตัดผม แถวนี้มีครบค่ะ เรียกได้ว่าสะดวกสะอาดปลอดภัยก็ว่าได้ค่ะคุณ มนชยาอพาร์ตเมนต์ ส่วนตัวชอบการตกแต่งของหอนี้มาก เหมือนได้อยู่บ้าน โทนสีอบอุ่น เหมาะกับการพักผ่อนเลยแหละ หรือจะมาอยู่กันแบบคู่รักที่นี่ก็เหมาะดีค่ะ ยิ่งดูหวานๆไปเลย หรือจะเป็นนักเรียนนักศึกษา คนทำงานก็ได้นะ ค่าห้อง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เป็นห้องแอร์ทั้งหมดเลยค่ะ มีทั้งที่จอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ มีเครื่องซักผ้า หอพักนี้ตั้งอยู่ตรงข้ามร้านอัญชันผ้าไทยเกาะกลาง ใกล้สี่แยกพินทนาไปทางราชภัฏอุตรดิตถ์ค่ะ เทพจำรัสอพาร์ตเมนต์ ราคาห้องแอร์เพียง สามพันห้าร้อย บาท และยังเปิดให้บริการเป็นห้องพักรายวัน ราคา ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทต่อคืนเท่านั้นค่ะ ถ้าถามถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะเขามีให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าเตียงนอนโต๊ะเก้าอี้ทีวีเครื่องทำน้ำอุ่น รวมถึงที่จอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ สามารถเข้าไปชมหอพักนี้ได้ที่ ซอยข้างร้านสามชอ เข้าไปในซอยจะอยู่ขวามือ เป็นตึกสามชั้น มีทั้งหมด สิบแปด ห้อง หาง่ายไม่งงค่ะ สีทองเพลส ว้าย กรีดหอนี้มากค่ะ เป็นหอที่เราตามหาเลย พูดแล้วจะหาว่าคุย ไปดูกันได้เลยค่ะ เพราะที่นี่ร่มรื่นตั้งแต่ทางเข้า เน้นความสะอาดมากๆ โทนสีขาวเทาสบายตาสุดๆ ถ้าเราเข้ามาอยู่นะ หาของมาตกแต่งเพิ่มเติมสไตล์แบบมินิมอลมินิมอล หูย happy ค่ะ ราคาน่ะเหรอ เริ่มต้นกันที่ สองพันสองร้อย บาท จนถึง สามพัน บาท เฟอร์นิเจอร์ครบมัดจำแล้วเข้าอยู่กันเลยดีกว่า หอนี้หาง่ายมากเพราะอยู่ใกล้กับโกลบอลเฮาส์และโรงพยาบาลพิษณุเวชนี่เองค่ะ หอพักหญิงนาฏภา หอหญิงล้วน เหมาะกับนักศึกษามากๆค่ะ ตั้งอยู่ที่ซอยสองอินใจมี หรือซอยน้อยไก่ย่าง หน้าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ค่ะ ถ้านักศึกษามาอยู่ก็ไม่ต้องบึงรถไปเรียนไกลเลย เพราะมหาวิทยาลัยอยู่หน้าปากซอยนี้เองค่ะ หอพักนี้มีทั้งห้องแอร์ ห้องพัดลม ภายในห้องมีทั้งโต๊ะ ตู้ โต๊ะเครื่องแป้ง เตียง สายแลน และ Wi-Fi ทุกห้องเอาไว้ปั่นการบ้านได้สบายแอมนะ นอกจากนี้หอพักยังมีโปรช่วงปิดเทอมยาวๆอีก เขาก็ลดราคาให้ โอ้ยเลิศน่า หอพักที่ระดาฮิลตั้งอยู่ซอยใหญ่ทางเข้าซอยสันติสุขหรือเรียกกันว่าซอยหมาดำคาเฟ่ค่ะ โซนท่าเสายกมือขึ้นเลยค่ะ แนะนำหอนี้เลย เราชอบความกว้างขวางของห้อง ยิ่งสาวๆของเยอะเราว่าเหมาะเลย ดูร่มรื่น ชอบกระจกตรงระเบียง สามารถเปิดได้กว้างๆ รับอากาศดีๆ ด้านนอกได้สบายในวันหยุดหรือช่วงฤดูหนาว ไม่เปลืองค่าแอร์เลยค่ะ ราคาห้องละ สองพัน บาท อันนี้ต้องเดินขึ้นชั้นสามนะคะ แต่ถ้าไม่อยากเดินเยอะ จ่ายเพียง สองพันห้าร้อย บาท จะได้อยู่ชั้นหนึ่งและชั้นสองค่ะ อุปกรณ์ครบครันเช่นกัน มีทั้งที่จอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ไม่พอแค่นั้นนะคะ ใครกลัวรถหาย ที่นี่เขามีโซ่ล็อกล้อให้ด้วยค่ะ นอนหลับสบายใจไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะจ๊ะ บ้านทิพย์ บ้านทิพย์ไม่ใช่เรื่องของบ้านในมโนนะคะ บ้านทิพย์คือชื่อหอพักค่ะ หอพักบ้านทิพย์อยู่ที่ซอยสามห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เพียง สามร้อย เมตร เป็นโซนนักศึกษาเลยค่ะ บรรยากาศเหมือนได้มานอนพักโรงแรมเล็กๆ โทนสีอบอุ่น มีทั้งหนึ่งเตียง สองเตียง เลือกได้ตามความสะดวกเลยนะคะ รายเดือนเพียงเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทถึง สามพันเก้าร้อย บาท รายวัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อคืนค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ครบทั้งแอร์ทีวี เครื่องทำน้ำอุ่น โต๊ะตู้เตียงอ่างล้างจาน ราวตากผ้า เลิศปะล่ะ อยู่แถวนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องของกินของใช้ค่ะ สะดวกมากๆ เดินทางง่าย มีตลาดเทศบาลห้าอยู่ใกล้ๆ ไปเดินช็อปกันได้ทุกวันเลยจ้า หอพักหญิงวิไลวัน อยู่กลางซอยสามซอยสี่ หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ มีทั้งห้องแอร์ห้องพัดลมเลยจ้า ราคา สองพันสองร้อย บาทถึง สองพันเจ็ดร้อย บาท ถูกเวอร์ และสาวๆที่มาอยู่หอพักนี้ไม่ต้องเป็นกังวลถ้าคุณทำของในห้องพัง เพราะเขามีบริการซ่อมแซมเปลี่ยนหัวแลนเปลี่ยนหลอดไฟก๊อกน้ำฟรีค่ะ ไปแจ้งคนดูแลหอได้เลยนะ ห้องน่าอยู่มาก มีเตียงขนาด สี่ถึงหก ฟุตให้เลือกได้เลยค่ะ ระเบียงกว้าง ดูแลท่านดุจญาติมิตรก็ว่าได้ค่ะ ส่วนท็อปเพลสเป็นอีกหอพักหนึ่งที่น่าอยู่และปลอดภัยค่ะ ที่นี่มีเฟอร์นิเจอร์ครบจบในห้องไม่ว่าจะเป็นเตียงนอน ราวแขวนผ้าทีวีเคาน์เตอร์กระจก เครื่องทำน้ำอุ่น และที่นี่ยังมีทั้งห้องพัดลมและห้องแอร์ ราคาเพียง สองพันห้าร้อย บาทถึง สามพันห้าร้อย บาทค่ะ มีสองตึกนะคะ เป็นตึกสามชั้นหันหน้าเข้าหากัน สีเขียวและสีชมพู แจ่มว้าวมากๆค่ะ และยงธนัทโมเดิร์นเฮาส์ปิดท้ายกันที่หอนี้เลยค่ะ ดิฉันปลื้ม ทำไมมีแต่หอดีๆแบบนี้ หอพักสไตล์ loft แต่งได้เก๋ๆอะคุณ คนที่ชอบแบบอยู่แบบติสต์ๆหรือว่าต้องการห้องนอนเท่ๆ แต่งแบบไหนก็น่านอน มาที่นี่เลยค่ะ แนะนำมากๆ ห้องแอร์ราคา สามพัน บาท ห้องพัดลม ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท อยากมาหอนี้มาได้เลยค่ะ แค่คุณมาจากทางแยกพินทนา หนึ่ง กิโลเมตร ทางไปบ้านหนองคำฮ้อยก็ถึงแล้วนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เลือกไม่ถูกกันแล้วใช่ไหม อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจ เด้งแชทมาหาแอดมินได้เลยนะคะ เพื่อให้คุณเลือกที่อยู่ที่ตรงใจ สะดวกสบายตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน หอพักอุตรดิตถ์กับลาเต้ ยินดีให้บริการเลยค่ะ ทักมานะ